ใครอยากออกจากบ้านยกมือขึ้น
จีดาอยากออกจากบ้านไหม ยกมือขึ้น <laughs> พร้อมต่อยมากเลย
สวัสดีค่ะ Pakboong นะคะ สวัสดีจากฝรั่งเศสค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกๆคนนะคะ ออกไปจ่ายตลาดกับเรานะคะ ตอนนี้ไข่หมด เนื้อสัตว์หมด ผักหมดก่อนออกจากบ้าน อย่าลืมเช็คข่าวนะคะ จากสถานทูตไทยค่ะ ใครที่อยู่ต่างประเทศนะคะ อย่าลืมกดติดตาม Facebook ของสถานทูตไทยในประเทศนั้นๆของคุณนะคะ กดติดดาวไว้เลยค่ะ เพราะว่าบางทีเขาจะมีกงสุลสัญจรนะคะ ก็คือกงสุลเนี่ยเขาจะไปภาคเหนือบ้างภาคใต้บ้างนะคะ เพื่อเปิดรับบริการต่อพาสปอร์ต ต่อบัตรประชาชน แจ้งเกิดลูกเงี้ยค่ะถึงแม้ว่าสถานทูตเขาจะไม่รับโทรศัพท์ แต่เขาก็อัพ Facebook ทุกวันนะคะ ไม่รับโทรศัพท์คือไม่ใช่ว่าสายไม่ว่าง ไม่ใช่ว่าโทรไม่ติด มันติดแต่ไม่มีคนรับค่ะคุณขา แล้วมีอยู่วันหนึ่งอ่ะเราอ่ะไปปารีสไปทำพาสปอร์ตเว้ยเราก็เข้าไปในห้องทำงานใช่ไหมคะเซ็นเอกสารนู่นนี่นั่น จากนั้นค่ะ โทรศัพท์โต๊ะทำงานมันดัง แล้วคือแบบมันเป็นห้องเล็กๆอ่ะอยู่กัน2คน แล้วโทรศัพท์ดัง แล้วมันแบบช็อตประสาทมากอะค่ะ เสียงโทรศัพท์แบบ กริ๊ง กริ๊งกริ๊งแต่เจ้าหน้าที่อ่ะเขาเป็นคนที่มีสมาธิสูงมากเลยนะคะ ขั้นเทพอ่ะพอเรากรอกข้อมูลอะไรเสร็จสับปั๊บนะคะ เราก็รู้ว่าโอเค เดี๋ยวเขาจะต้องไปปริ้นและจังหวะที่เจ้าหน้าที่ออกไปปริ้นนี่แหละ เดี๋ยวกูจะรับโทรศัพท์เอง มันไม่ไหวแล้วอะค่ะ คิดไว้เลยนะ เดี๋ยวพอออกไปปุ๊บจะรับโทรศัพท์
สถานเอกอัครราชทูตไทยในกรุงปารีสสวัสดีค่ะ กรุณากดเบอร์ภายในที่ท่านทราบ กด 1 เพื่อติดต่อห้องน้ำ กด 2 เพื่อติดต่อฮ่องกงฟุต หรือวางสายแล้วโทรมาใหม่หลังจากที่ดิฉันทำพาสปอร์ตเสร็จได้ไหมคะ มันรบกวนจิตใจดิฉันมากเลยค่ะ เจ้าหน้าที่เขาไม่ว่างเข้าใจไหมคะ สวัสดีค่ะ
ปรากฏว่ามีเครื่องปริ้นอยู่ในห้อง สถานเอกอัครราชทูตณกรุงปารีสขอสรุปสถานการณ์ เขาบอกว่ารวมยอดผู้ป่วยติดเชื้อนะคะ 92,000 กว่าคนเลยค่ะคุณขาจะแสนแล้วนะคะ แล้วคนที่ติดเชื้อส่วนมากเนี่ยก็เป็นผู้สูงวัยค่ะ เขาบอกบ้านพักคนชราเนี่ยก็ปาไป 22,000 แล้วนะคะ อันนี้ยังไม่รวมคนชราที่อยู่ในบ้านตัวเองนะคะ ส่วนเสียชีวิตเนี่ย 8,000 กว่ารายแล้วค่ะ หวังว่าดิฉันจะไม่เป็นรายต่อไปนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้ดิฉันด้วยนะคะ เวลาที่ประธานาธิบดีไลฟ์ประกาศสถานการณ์อะทุกๆ 2 ทุ่ม ประมาณ 3 ทุ่มกว่าเนี่ยเพจ Facebook ของสถานทูตไทยในกรุงปารีสอะแปลหมดแล้วค่ะ แปลเป็นภาษาไทย และแปลละเอียดแปลทุกประโยคเลยนะคะ และแปลเป็นภาษามนุษย์อะค่ะ ไม่ได้แปลเป็นภาษาแบบทางการคุณสถานทูตไทยที่เมตตาคนไทยในต่างแดนนะคะอ่ะก่อนออกจากบ้านอย่าลืมเขียนจดหมายนะคะซองนั้นเป็นของพี่แต่จดหมายนี้นั้นเป็นของใคร นี่นะคะ เขียนว่าเราเนี่ยจะออกจากบ้านไปทำอะไรนะคะ เพราะว่าข้างนอกนะคะ เดี๋ยวจะมีคุณตำรวจตรวจดูนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีกระดาษนี้นะคุณจะโดนปรับค่ะ ค่าปรับเริ่มต้นตั้งแต่ 4,000 บาท ไปจนถึงหลักแสน แต่ถ้าเกิดว่าคุณรวยนักหนาเอาไปเลย แล้วยังไงล่ะ เอามึงอยากได้100,000หรอมาไปเลย แล้วกูจะออกจากบ้านมีปัญหาไหมเขาก็จับคุณเข้าคุกค่ะคุณขาโทษสูงสุดคือจำคุกเลยนะคะ แต่ก่อนอะเหตุผลของการออกจากบ้านนะคะ ก็จะมีแค่ออกไปซื้อของไปร้านขายยาไปหาหมอไปทำงาน ไปออกกำลังกายจูงหมาไปขี้ แต่ว่าตอนนี้เขาเพิ่มในส่วนของคนที่เป็นออทิสติกแล้วค่ะ เพราะว่าคนออทิสติกอะค่ะ เวลาอยู่ในบ้านอยู่ในที่แคบนานๆนะคะเขาจะเกรี้ยวกราดหงุดหงิดนะคะพอเขาหงุดหงิดเขาก็จะก้าวร้าวแล้วคนในบ้านก็จะเครียดไปด้วยอะค่ะ เพราะฉะนั้นพาเขาออกไปเดินเล่นอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถออกไปได้ แต่ว่าในรัศมีไม่เกินกิโล2กิโลรอบๆบ้านอย่างเงี้ยค่ะ ล่าสุดมีเด็กคนไทยโดนปรับแล้วนะ เป็นนักเรียนไทยนะหนู เด็กผู้ชายไปขี่จักรยานเล่นน่ะ แล้วขี่เกินไปหลายกิโลน่ะ โดนปรับมาแล้วนะหนู ไปค่ะ วันนี้เราออกไปซื้อของกันค่ะ นี่ดูหน้ากากของเราสิคะ ตอนนี้รู้สึกเหมือนจินนี่จ๋าเลยค่ะ พันพันราตรีที่จะนี้ไม่เจอใครๆ <laughs> ซึ่งห้างที่เราจะไปวันนี้นะคะ มีชื่อว่าคาสิโนค่ะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงได้ตั้งชื่อห้างว่าคาสิโนนะ เวลาแบบบอกคนอื่นแบบไปไหนไปคาสิโน บอกเฮ้ยจริงดิ บอกเสียเงินเท่าไหร่ โอ้ยก็เสียเป็นพันน่ะ คือไปซื้อกับข้าวค่ะไม่ได้เข้าบ่อนนะคะ
อันนี้เป็นกระเป๋าช๊อปปิ้งนะคะ เป็นกระเป๋าล้อลากค่ะ ฮิตสุดๆเลยค่ะ ในหมู่แม่บ้าน เด็กนักเรียน และคนสูงวัยค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะ พวกฝรั่งอ่ะเขาเลิกดื้อแล้วค่ะ เขายอมใส่หน้ากากอนามัยกันแล้วค่ะคุณขา
นี่เขาใส่ถุงมือยางด้วยนะคะ
ตอนนี้คือเหมือนกำลังยืนรอต่อแถวจะเข้าไปเดินพรมแดงนะมีเชือกกั้นมี security guard ค่ะ แต่จริงๆแล้วคือเขานับคนนะคะ ให้มีคนในห้างไม่เกิน 100 คนค่ะ โดนัทค่ะ ของโปรดเราเลยค่ะ เหมือนดังกิ้งโดนัทเหมือนมิสเตอร์โดนัทอะที่มันจะเป็นโดนัทในไส้สตรอเบอรี่บลูเบอรี่อย่างเงี้ยค่ะ จัดไป เนี่ยนะคะเขาขายพระพุทธรูปเอาไว้ตกแต่งสวนค่ะ นี่แหละค่ะเมืองนอก ดิฉันเคยเห็นพระพุทธรูปตกแต่งฝาโถส้วมมาแล้ว เหนื่อยใจจริงๆ กล้วยไม้นะคะ ต้นละประมาณ 330 บาทค่ะ อาหารแมวนะคะ เขาก็มีวิสกัสเหมือนบ้านเรานะคะ
มะม่วงจากบราซิลค่ะ เห็นเขียวๆอย่างเงี้ยผ่าออกมาเป็นสีเหลืองนะคะ มะม่วงสุกแล้วค่ะ อันนี้ราคาลูกละประมาณ 50 บาทค่ะ
คาดิชนะคะ ของโปรดแม่บ้านไทยในต่างแดนค่ะ กินกับส้มตำ
ขึ้นช่ายนะคะ ต้นเบลเลอร์บาล่าเลยค่ะ พันธุ์ฝรั่งค่ะ ที่นี่ต้องหยิบใส่ถุงเอง ชั่งน้ำหนักเอง แปะป้ายราคาเองนะคะ โดยเขามีกฎว่าให้เอามือใส่เข้าไปในถุงค่ะ แล้วก็หยิบผักขึ้นมาค่ะ เพื่อความสะอาด อย่าตกใจนะหนู อันนี้ไม่ใช่ไส้กระสือนะคะ อันนี้คือไส้กรอกแห้งค่ะ ถ้าเปรียบเทียบก็คือกุนเชียงอะค่ะ สามารถเก็บไว้ได้นานโดยไม่ต้องแช่เย็นนะคะ รสชาติเค็มๆค่ะ
ชีสหมดค่ะคุณคะตามสไตล์คนฝรั่งเศสค่ะ ถ้าไฟไหม้วิ่งออกจากบ้านเขาต้องคว้าชีสไว้ก่อนนะฉันว่า
น้ำปลาขวดเล็กจากเมืองไทยค่ะ ขวดละ 90 บาทค่ะ ยำยำรสซอสพริกศรีราชาค่ะคุณคะ ซองละ 25 บาทค่ะ อันไหน วันนี้เดี๋ยวเรามาลองกินกันดูนะคะ อันนี้ยำยำรสไก่ย่างค่ะ อันนี้ยำยำรสเป็ดค่ะ
Baby Baby ยาบุโกะดูตรงนะอารามิโซ เฮ้ยเป็นแผนกที่หอมที่สุดเลย กาแฟที่นี่มีหลากหลายมากเลยค่ะ ทั้งหลายรส หลายกลิ่น หลายประเทศ แล้วก็หลายแบบนะคะ จะเป็นแคปซูล เป็นแบบซอง มีหมดเลยค่ะ ขนาด Starbucks ยังมีขายเลยนะคะ กาแฟลาวส่งออกก็มีนะคะ ขายดีด้วยค่ะ อันนี้มีแบบเป็นคาปูชิโน่แบบผงด้วยนะคะ อันนี้กลิ่นวานิลา คาปูชิโน่กลิ่นถั่ว คาปูชิโน่ white chocolate แล้วก็คาปูชิโน่ปกติค่ะ อาหารเช้านะคะ เหลืออยู่หลอมแหลมค่ะ คุณพระคุณเจ้าไม่เหลือขนมปังให้ดิฉันเลยค่ะ แต่แล้วแต่แล้ว รู้สึกว่าขนมปังที่เหลือไว้จะเป็น Made in Italy นะคะ <laughs> เหลือของโปรดไว้ค่ะ ปิโยช เป็นขนมปังแถวนะคะ เหมือนขนมปังให้ปลากินอะ แต่ว่ามีเนยเยอะกว่า <laughs> นั่นแหละเราชอบกิน น้องไข่ของพี่เหลือให้พี่บ้าง ไม่เหลือเลยอะ ไข่หนึ่งใบตั้งอยู่บนโต๊ะ แต่ดังโป๊เหลือไข่สองใบ ไม่เหลือไข่เลยว่าบ้าไปแล้ว สนใจเอาเราไปกักตุนในห้องไหม เราอายุยืนกว่าไข่ไก่นะจ๊ะ วันอาทิตย์งดขายแอลกอฮอล์นะคะ ชาลิปตันที่นี่ไม่ค่อยอร่อยเหมือนบ้านเราเลยค่ะ มันค่อนข้างจะเจือจางนะคะ อันนี้ลิปตันโทนิกก็คือลิปตันใส่โซดาค่ะ แล้วดูสิคะ ที่นี่เขานิยมดื่มโค้กกันนะคะ เป๊ปซี่คือเป็นลูกอีเย็นค่ะ มีพื้นที่แค่นี้ โค้กกวาดเรียบทั้งแถบเลยนะคะ ขอสักขวดเถอะ ตอนนี้ใส่หน้ากากก็ไม่มีใครเหยียดเรานะคะ เพราะตอนนี้พวกเขาเหยียดกันเองค่ะ วันอาทิตย์นะคะ รับเฉพาะบัตรค่ะ ไม่รับเงินสดนะคะ ไม่มีพนักงานแคชเชียร์นะคะ จ่ายเงินกับเครื่องเอาค่ะ ช่วยเหลือตัวเองนะคะ เพราะว่าพนักงานไม่มาทำงานค่ะ มีแต่ security guard เท่านั้นนะคะ กลิ่นซอสพริกเลยค่ะ มันคือซอสพริก แล้วก็เปรี้ยวๆ อมเค็มนิดๆ เฮ้ยฟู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  ถึงจะหนาวแค่ไหน แต่คนไทยก็ต้องกินเป๊ปซี่ใส่น้ำแข็งค่ะ ซาตากลับตากรอก <laughs> ยำยำรสซอสพริกศรีราชานะคะ สมัยก่อนตอนเรียนหนังสือยังไม่มีเงินเดือน ซื้อมาม่าห่อละ5 บาท ตอนนี้ทำงานมีเงินเดือนแล้ว กินมาม่าบิ๊กแพ็ค <laughs> เห็ดค่ะ มันก็คือเอาเส้นยำยำมาราดซอสพริก ใครที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวราดซอสพริก ใครที่ชอบกินแฮมกับซอสพริกอะเราว่าอันเนี้ยน่าจะชอบนะคะ
ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่มีให้กับคนแปลกหน้าคนไกลบ้านคนนี้นะคะ แล้วไม่ต้องห่วงนะคะ คุณสามารถพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส ภาษาลาว ภาษาไทย หรือว่าจะพิมพ์เป็นภาษาเกาหลีก็ได้ค่ะ เข้าใจหมดค่ะ ดิฉันไม่ได้เก่งกาจนะคะ แต่ว่าดิฉันมี Google Translate ค่ะคุณขาทานอะไรไม่ทาน Translate <coughs> วันนี้ค่ะผักบุ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย